กางเกงผ้า a la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นกางเกงผ้าทรงขากระบอกซิปหน้านะคะ ทรงขาเขาจะเป็นกระบอกแบบ ปล่อยลงมาตั้งแต่ช่วงสะโพกจนถึงปลายขาเลย มันก็จะทำให้ดูเพรียวขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อม detail การปักฉลุ ลายนี้ก็จะเป็นฉลุใหญ่ แล้วทอคมสวยมาก เนื้อผ้าเป็น texture เนียนๆนะคะ แต่ว่าจะมีความหนานิดนึง ให้เวลาใส่เขาจะไม่พลิ้วเกินไป แล้วก็งานปักเขาจะนิ่งไม่ย่นนะคะ ตัวนี้ เลาะเชิงเรียบร้อย เป็นซิปหน้าสวมง่ายนะคะ ด้านหลังก็จะดาร์เก็บทรงปกติ มีงานปักที่ปลายขาเหมือนกัน เนื้อผ้ายืดตามตัวได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะใส่เป็นทรงปล่อยอยู่แล้ว จะไม่ได้แบบฟิตช่วง สะโพกมาก มีกระเป๋าสองด้านเหมือนเดิมนะคะ มาทั้งหมด3สี เป็นโทนสีแบบแมทง่ายหมดเลย อันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีที่2จะเป็นออก เทาอมเขียวๆนิดนึง จะไม่ได้เทาตุ่นนะคะ แล้วก็จะไม่ได้เขียวแบบชัดมาก แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีแดง งานปัก tone on tone ได้ขึ้นเงาตัดกับผ้าพื้นนะคะ สวยทุกสี มีไซส์ S ถึง 2XL นะคะ รุ่นนี้ไซส์ดูได้จากในตารางชาร์ตนะคะ
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world. It's such a beautiful sky, makes me wanna fly. Sun shining so bright, it makes me open my heart, my heart. I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to Live. You give me wings to fly. Hey world, I just wanna say, hey world, hey world, hey world. You make me feel alive, alive. So share your love, just share your love. Ooh, I